สวัสดีครับพบกับไมค์ NBP นะครับ วันนี้เรามีนัดส่งกับลูกค้าที่บางปูนะครับ เป็นรีโวสีขาวปี 2016 คันนี้เป็น รถตัวเตี้ยนะครับผม และเราก็มีของแถมให้ลูกค้าด้วย เป็น ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากทางเรานะครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ไมค์ก็ได้มาถึงที่ลูกค้ารับรถแล้วนะครับ ตอนนี้จะทำการ มอบของขวัญเล็กๆน้อยๆเป็นโปรโมชั่นตรุษจีน ก็คืออังเปานะครับ มูลค่า 9,989 บาท ให้พี่คุณพี่แนนเขานะครับ กับพี่บุญถึงสัมภาษณ์หน่อยครับพี่รถโอเคไหมพี่
โอ้ยสวยครับสวยชอบ
ถูกใจนะพี่
ถูกใจเลยถูกใจเลย
5 ดาวให้กี่ดาวดีพี่
เอาไปห้าเอาไปห้าห้าดาวให้ห้าดาวครับผม
พี่เขาบอกได้5ดาวด้วยนะครับ
บริการดีบริการดีเยี่ยม
เอกสารเร็วไหมครับพี่ถึง
สาเร็วมากที่เดียวเองครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทจริงไหมพี่
ไม่เสียไม่เสียไม่เสียเลยฟรีดาวด้วยฟรีดาวด้วย
ฟรีดาว ขออนุญาตรับอั่งเปาเป็น
รับไป
หน่อยนะครับพี่เป็นโปรโมชั่นตรุษจีนของเรา ครับผมเพื่อนๆคนไหนสนใจจากใต้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0846397464 ครับ คุณปู NBP ครับ ขอบคุณครับ